ไปดำน้ำกัน โอ้ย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  แม่งเอาผ้าเช็ดตีนมา ก็คิดว่าเป็นผ้าเช็ดตัวแบบ
Welcome.
ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าหาดน้ำใสนะครับพาครอบครัวพาลูกพาหลานนะครับมาปิกนิกข้างริมทะเลนะครับแล้วก็เด็กๆก็ไปเล่นริมทะเลได้นะครับเพราะว่าที่นี่น้ำใสมากนะครับสมชื่อนะครับแล้วก็ หาดทรายที่นี่ครับละเอียดแล้วก็ขาวมากครับหาดทรายนะครับยาวไปถึงภูเขาลูกด้านหลังนู้นเลยฮะต้องไม่พลาดหาดน้ำใสครับ โอ้โหครับนี่แหละครับโคตรเจ๋งของจริงครับอลังการมากครับบ้านออนซีเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับว่าแต่ละห้องเนี่ยครับเป็นยังไงครับตามผมมาไป นี่คือห้องรูมหนึ่งครับเตียงกว้างมากครับสองเตียงคู่นะครับเหมาะสำหรับคนที่พาครอบครัวกันมาเยอะๆนะครับห้องรูมหนึ่งนี่ครับผมว่าพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับม่านตรงนั้นเราลูดม่านออกไปนะฮะเราจะเห็นมุมซีวิวนะครับมองออกไปนี่ใกล้ชิดทะเลเลยไปเดี๋ยวผมพาไปดู อีกห้องหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง ไปกันครับ นี่ครับก็เป็นห้องเสริมนะครับสำหรับแขกที่มาพาครอบครัวมาเยอะนะครับห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนี้นะครับที่เอาไว้รับรองแขก ก็มีทั้งแอร์มีหมอนเตียงนุ่มๆนะครับผ้าห่มอุ่นๆนะครับ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นห้องรูมสองนะครับ ห้องนี้นะครับสามารถนอนได้สี่คนก็เตียงค่อนข้างที่จะใหญ่มาก ไม่ต้องเบียดกันเลยนะครับสำหรับคนที่พาครอบครัวมาเยอะๆอ๋อตรงนั้นมีห้องลับเดี๋ยวผมพาไปดู จริงๆห้องนี้นะครับเป็นห้องแต่งตัวนะครับด้านในก็เป็นห้องน้ำนะครับ มีฝักบัว ทั้งน้ำอุ่นและก็น้ำเย็นนะครับ นี่ครับตู้เสื้อผ้า เยอะมาก มีไดร์เป่าผมนะครับแล้วก็มีกระจุกกระจกนะครับพร้อมครบครันผมว่าบ้านออนซีเนี่ยมีอะไรที่ครบครันมากนะครับ
Woke up on a Saturday morning, hoping that.
โอ้โหครับมุมนี้ผมว่าเด็กๆต้องชอบแน่เลยขนาดผมยังชอบเลยครับ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าครับ ที่บ้านออนซี มุมนี้โคตรชิลมากครับ ผมอยากนำเสนอฮะ เนี่ย ข้างหลังผมเนี่ยฮะ มานั่งดูทอดอารมณ์ดูบรรยากาศวิถีชีวิต เรือประมงนะครับ แล้วก็บรรยากาศหน้าบ้าน เหนือคำบรรยายอ่ะ ต้องมาครับ บอกมือให้ใครวะ โอเค โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะออก เรือไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนนะครับ แล้วก็ไปดูเกาะต่างๆ
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping.
ด้านหลังผมนี้นะครับเขาเรียกว่าเกาะแสมสารหรือหาดเทียนนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสัตหีบนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นเกาะแสมสาร ใครที่มาเที่ยวนะครับจะต้องมาเสียค่าอุทยานคนละ ห้าสิบบาทนะครับพี่บีนะครับจะพาผมไป
ครับบีครับอ่า
survey วันนี้รอบเกาะนะครับว่าบนเกาะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อ่าครับผม อ่าครับผมไปครับผม
ไปพี่ อันนี้คือเต่าเต่ากะอายุกี่ปีครับนี่
เต่ากระใช่ครับผม ห้าถึงเจ็ดปีครับอันนี้อยู่ห้าถึงเจ็ดปี
อ๋อ
อ่าส่วนบอลนู้นจะเป็นเต่าตะหนุ
อ๋อเต่าตะหนุ เดี๋ยวพี่พาผมไปไหนอีกเนี่ย
อ่าผ่านไปสะพานนี้ครับผมอ่าจะมีสะพานท่าเทียบเรือของทหารครับเพราะนักท่องเที่ยวส่วนมากที่มาเกาะแสมสารก็จะมาเทียบเรือตรงนี้
ครับ
แล้วก็ลงมาตรงนี้แล้วก็จะมีรถมารับไปหาดฝั่งนู้นครับ
ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็น กระชังเพาะพันธุ์
อ่า
ลูกเต่านะฮะ
ใช่ครับใช่
พอโตได้ ได้อายุเขาก็จะปล่อยลงทะเลไป ผมว่าน่าจะตัวใหญ่ครับตรงเนี้ย สิบกิโลอ่ะ ทำไมโคตรเจ๋งกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยโอเคพี่เรียบร้อยไปเลย
โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ไพศาลฉันยังต้องการจะออกไปค้ ให้ได้เรียนรู้ในความเป็น
คือเรื่องดำน้ำเนี่ยนะ คือมันต้องยกให้ผมอะ คือไม่อยากจะคุยอะ <laughs> คือดำไปเนี่ยนะปลาเนี่ยผมจะ เรียกมาเนี่ยเรียกมาเนี่ยแบบมาลุมล้อมรอบตัวเลย เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝาก เอ่อ นี่แค่ซ้อมนะครับ ยังไม่เอาจริงก็หมดแรงแล้ว นี่ดูสภาพ เดี๋ยวเรากำลังจะไป อ่า อีกเกาะหนึ่ง ที่นี่คือเกาะยุ้มเกลือ เกือบไปแล้วเกือบ
ยังไงวะพี่
เดี๋ยวไอสัตว์ แม่งเอาผ้าเช็ดตีนมา ก็คิดว่าเป็นผ้าเช็ดตัวแบบ
โอ้ เวลคัม
เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ตรงนี้คือเกาะโรงหนังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำข้างล่างนี้ครับ มีปะการังหลายชนิดมากครับ ไปไปดำน้ำกัน ลากไปหลังเรือเลย โอ้ คือตรงนี้น้ำหน้าบ้านครับ ใสมาก สามารถกระโดดเล่นน้ำได้เลยฮะ อาหารเย็นเราวันนี้นะครับ อันนี้เหรอปูอะไรฮะ
อันนี้ปูมะลาย
ม้าลาย มันเป็นปูหรือเป็นม้าลาย
ปูมาลาย
เดี๋ยวเอาดีๆดิอย่าตลก เป็นปูหรือม้าลาย
ปู มาลาย
ต่างจะเอาปูหรือม้าลายเนี่ยผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
ปูค่ะ
ฮะ
ปูม้า
เอาปูม้า
แต่มันมีลาย
อ๋อ ปูม้าลาย เอาไหมตัวนี้นะ ตัวหนึ่ง
อันนี้อันนี้ปูม้า
โอ้ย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 ปูเนี่ยปูปูปู นี่ หอยกุ้งหมึกหมึกปูแล้วก็กั้งนะครับ แล้วก็ปลาอีกอย่างหนึ่งไปเจอกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันครับ เครื่องครัวแบบ ครบมากอ่าเจอแล้วครับ นี่คือหม้อนึ่งปูกับกั้งเราฮะ อืมมา อ่ะ แล้วเขานึ่งกันยังไงครับ วิธีการนึ่งปู
วิธีนึ่งปูทะเล จับปูดำใส่กระทะเทน้ำลงไปหนึ่งแก้วปิดฝาไว้ห้านาทีจากนั้นเปิดฝาแล้วกลับด้านปูปิดฝาต่ออีกสี่นาทีปูจะสุกราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะค่อยๆทยอยสุกไปเรื่อยๆไม่ควรต้มให้สุกทีเดียวเพราะเนื้อจะแห้งและขาดความหวาน
โอเค thank you รู้เรื่องฮะ แค่นี้ก็เป็นแล้ว อ่า ตอนนี้ก็คือการย่างกั้งย่างกุ้งครับ เดี๋ยวเรามากินกุ้งกัน ใครที่อยากมาพักบ้านออนซีนะครับ ถ้าอยากจะมีกุ้งกินเยอะๆแบบนี้นะครับ ต้องไปซื้อมาทำเองนะฮะ เขามีเครื่องครัว มีอุปกรณ์เครื่องครัวให้ ครบครันนะครับผม อ่า นี่ด้วย อ่ะ ย่างเข้าไป โอเค สุดท้ายก็ขอบคุณบ้านออนซีนะครับ ที่จัดกิจกรรม outdoor นะครับ ทั้งไปดำน้ำดูปะการังไปดูชมเกาะ นั่งสปีดโบ๊ทรอบเกาะนะครับ ความสะดวกสบายที่ครบครันภายในบ้านนะครับ แอร์เย็นๆ เตียงนุ่มๆนะครับ มีทั้งมุม ดูทีวีนะครับ แล้วก็ มีกิจกรรมทำกับข้าวนะครับ ซื้ออาหารทะเลมากินกันนะครับ สุดท้ายนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กินอย่างเจ๋ง ถ่ายอย่างเจ๋ง เที่ยวอย่างเจ๋ง กับพรานเจ๋งครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ